7 ปีค่ะที่ไม่ได้ออกหน้าจอในฐานะนักแสดงเลยนะคะมาเจอสื่ออีกครั้งหนึ่งหนักแน่นนรินทร์โชติเขาเลยมีเรื่องอัปเดตให้ฟังเยอะเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยหนักแน่นเขาเป็นนักแสดงเด็กนะคะแจ้งเกิดแบบปังๆจากบทมิวตอนเด็กในภาพยนตร์รักแห่งสยามค่ะจากนั้นมีละครมีหนังอีกหลายเรื่องกับ ThaiPBS เองเนี่ยเคยมาร่วมงานด้วยนะคะตอนนั้นปี 2558 ค่ะเล่นละครสั้นลมหายใจใต้น้ำซึ่งนั่นก็เป็นผลงานหน้าจอเรื่องท้ายๆก็ว่าได้ค่ะ ทีนี้ไปถามดูว่าเอ้าหนักแน่นหายไปไหนก็ตอบชัดๆเลยค่ะว่าไม่ได้หายจากวงการบันเทิงนะคะเพียงแต่เปลี่ยนจากเบื้องหน้าเป็นเบื้องหลังเท่านั้นค่ะโดยตอนนี้เป็น co-producer ซีรีส์วายและเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์แนววายด้วยนะคะ จุดเปลี่ยนจากนักแสดงสู่คนทำงานเบื้องหลังหนักแน่นบอกว่ามาจากการเรียนค่ะในคณะนิเทศศาสตร์สาขานวัตกรรมสื่อสารมวลชนเอกภาพยนตร์ดิจิทัลมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะแล้วก็มีโอกาสกำกับภาพยนตร์สั้นจากนั้นในวัย 25 ปีมีผลงานภาพยนตร์สั้นค่ะโฟกัสซีเมียดินแดนแห่งเสรีที่ได้ไปฉายไกลถึงประเทศเยอรมนีนะคะได้นักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะแชมเปญ X มารับบทนำด้วยก้าวเล็กๆของการเป็นคนเบื้องหลังนี้ค่ะหนักแน่นบอกว่าสิ่งสำคัญคือการไม่ละทิ้งโอกาสที่ตัวเองได้รับค่ะ
ได้โอกาสมาจริงๆถือว่าอายุน้อยนะ20 21แต่ว่าเรารู้สึกว่าได้มาแล้วอ่ะแล้วเราจะยังไงอ่ะถึงเราอาจจะแบบ อาจจะเรียนมาเพิ่งปี1ปี2อ่ะแต่ถ้าเราเขาให้โอกาสมาแล้วเราไม่รับไว้หรอเราก็ต้องทำก่อนแล้วพยายามศึกษาอะไรให้มากกว่านั้นแต่พอช่วงเข้ามหาลัยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานเบื้องหลังมาตลอดเพราะว่าพอเวลาเราทำงานเบื้องหน้าครับเราจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะอยู่ในกรอบของการที่เรารับผิดชอบหน้าเซตอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้หลังเซตด้วยซึ่งการเป็นนักแสดงอ่ะเราก็ได้เห็นอยู่แล้วแหละแต่เราจะอยากจะมีวิชาความรู้จริงๆในการใช้ศัพท์เทคนิคในการดูคนคุมคนในการเห็นทุกอย่างเราก็เลย เลือกเรียนภาพยนตร์
งานเบื้องหลังเป็นงานท้าทายค่ะหนักแน่นบอกว่าต้องพัฒนาตัวเองตลอดนะคะตอนนี้มีแผนที่จะทำหนังสั้นประกวดต่างประเทศด้วยส่วนการเป็นนักแสดงถามว่าคิดถึงไหมโอ้แน่นอนค่ะและบอกว่าถ้าหากมีโอกาสก็อยากจะลองเล่นซีรีส์วายดูเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้ตลาดเปิดกว้างนะคะแล้วก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยลองมาก่อนค่ะ